วันนี้เนี่ยนะครับที่เชิญทางคุณศิโรตม์มารายการเนี่ยนอกจากมาพูดคุยการเมืองแล้วเนี่ยก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งนะ
ครับ
ที่ดูแลตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมต้องเรียกท่านนะท่านศิโรตม์
โอ้ยท่านเทินอะไรครับอนุกรรมการตำแหน่งเล็กครับ
อนุ
ได้เบี้ยประชุมครั้งละ 2,000 จะเป็นทงท่านอะไรครับไม่
อ๋อโอเค อนุอะไรนะอนุกรรมการอะไร
อนุกรรมการประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประกันสังคม
พูดง่ายๆก็คือว่าเดี๋ยวตอนนี้เรื่องร้อนก็คือเรื่องปฏิทินนะ
ใช่ครับปฏิทินครับ
คุณผู้ชมครับปฏิทินประกันสังคมไปต่อแม้คนโหวตค้านอันนี้เป็นหัวข้อของกราฟิกที่ทางไทยรัฐออนไลน์ก็ทำไว้
ครับ
ปฏิทินประกันสังคมปี 2569 ใช่ไหมงบ 55 ล้านบาท
ครับ
นะครับย้อนหลัง 8 ปีใช้งบ 450 ล้านคนก็วิจารณ์กันถึงความคุ้มค่า ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยนะฮะสปส.เนี่ยสำรวจความเห็น ทำประชาพิจารณ์
ครับ
พบผู้ประกันตน 62% แล้วก็นายจ้าง 66% ต้องการให้ยกเลิกพูดง่ายๆไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือว่าเป็นผู้ประกันตน <coughs> ขออภัย ส่วนใหญ่นะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ต้องการให้ยกเลิกซะปฏิทินที่ว่านี้
ครับ
แต่ว่าทางสำนักงานประกันสังคมนั้นยืนยันทำต่อเพราะว่ามีการอนุมัติงบไปแล้วนะครับแล้วก็ยังจำเป็นโดยเฉพาะคนที่ต้องการทราบวันเวลา ว่าทราบวันนะเดือนปีโดยที่ยังเข้าไม่ถึงอุปกรณ์สื่อสาร
ครับ
นะครับผลสำรวจ อาจจะเสนอเป็นข้อมูลพิจารณาในการทำปฏิทินปี 70 ต่อไปพูดง่ายๆคือ 69 ไงก็ต้องทำ
ครับ
ทีนี้เมื่อวานนี้ผมเห็นข้อความของทางรัฐมนตรีคุณพิพัฒน์นะครับที่บอกว่าคุณจะเอาคนจำนวนกว่า 60 คน มาบังคับคนอีกกว่า 30 คนเป็นผมผมก็ไม่ยอม นะเพราะว่ามีสิทธิ์1สิทธิ์เท่ากันกับทุกคน ดังนั้นเนี่ยควรเคารพสิทธิของคนอื่นด้วย อย่าเอาคนหมู่มากมารังแกคนหมู่น้อย นะครับ ในฐานะอนุ <laughs> ในฐานะอนุว่าไงบ้างฮะอาจารย์
คือโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับการสำรวจความเห็นนี่นะครับมันเกิดขึ้นเพราะสังคม มีข้อสังเกตว่าประกันสังคมเนี่ยใช้เงิน500ล้านบาท นะครับไปทำปฏิทิน นะครับปฏิทินที่ทำกันในรอบ8ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
จำนวนทั้งสิ้นประมาณ24ล้านชิ้น
ครับ
ผู้ประกันตนในประเทศเนี่ยมีประมาณ24ล้านคน คิดตามตัวเลขง่ายๆ8ปีทำ24ล้านชิ้น
ครับ
ผู้ประกันตนทุกคนควรจะมีโอกาสได้ปฏิทินอย่างน้อยคนละ1ครั้งเพราะฉะนั้น1ก็คือปฏิทินเนี่ยใครได้
ครับ
นะครับใครได้เนี่ยสำคัญเพราะว่าใครได้เนี่ยคือแปลว่าคนนั้นได้มีโอกาสได้ใช้เงิน500ล้านบาทจากคนอื่น อันที่2นะครับจำนวนเงิน500ล้านบาทที่ใช้ในการทำปฏิทินเนี่ยนะครับมันสามารถเอาไปทำเรื่องอื่นได้อีกเยอะอย่างวันนี้ผม เห็นคุณเนมสหัสวัตรคุ้มคงสสพรรคประชาชนแกโพสต์นะครับงบประมาณ500ล้านบาทเนี่ยนะครับถ้าเราเอาไปทำเรื่องทำฟัน นะครับผู้ประกันตน
ครับ
นะครับโดยเอาฐานของตัวเลขซึ่งบัตรทองสปสช.ใช้เนี่ยนะครับเงิน500ล้านบาทเนี่ยคุณกายทราบไหมครับว่าทำ
ได้กี่ซี่
ได้กี่คนได้กี่คน
นึกว่าได้กี่ซี่
นะครับได้กี่คนเงิน500 ล้านบาทที่เราทำปฏิทินเนี่ยนะครับ
โอ้โหกี่ เท่าไหร่ฮะ
จะเป็นค่าทำฟันผู้ประกันตนได้ 70,000 คน คำถามง่ายๆเลยนะครับสำหรับประชาชนระหว่างทำปฏิทิน
ครับ อืม
500 ล้านบาทซึ่ง8ปีผู้ประกันตน24ล้านคนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เคยได้
ครับ
นะครับกับการเอาเงินไปเป็นค่าทำฟันผู้ประกันตน 70,000 คนเนี่ย
อือฮึ
อะไรเป็นประโยชน์ส่วนรวมและอะไรเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนมากกว่ากัน
ครับถ้าตอบแบบด้วยใจเป็นกลางนะฮะก็แน่นอนว่า
เอาเงินไปทำฟันเป็นประโยชน์กว่าใช่ไหมครับอันนี้คือข้อที่2ข้อที่ 3ก็คือปฏิทินในรอบ8ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับคือขณะที่ทางรัฐซึ่งจริงๆรัฐมนตรีไม่ควรพูดเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของงบประมาณประกันสังคมไม่ใช่งบของรัฐบาลงบประมาณประกันสังคมเป็นงบนอกรัฐบาลเพราะมันเป็นงบของกองทุนเขาเนี่ยนะครับจริงๆบอร์ดต้องเป็นคนพูด
ก็ต้องทำฟันอยู่แล้ว อืม อืม ครับ อือฮึ
นะครับ การทำปฏิทินในช่วงที่ผ่านมา8ปีเนี่ยนะครับรัฐมนตรีอ้างว่าพูดง่ายๆคือชาวบ้านเนี่ยเขาอยากได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราไปดูตัวเลขของคนที่ได้ปฏิทินจริงๆในรอบ8ปีเนี่ยส่วนใหญ่มันไปไม่ถึงชาวบ้านชาวบ้านคือพูดง่ายๆคือกลุ่มมาตรา40เกษตรกร
อือฮึ
ส่วนใหญ่คนที่ได้เนี่ยคือคนกลุ่มที่8ปีที่ผ่านมานะครับเขาอ้างว่าเป็นตัวแทนเราทั้งที่เขาไม่เคยเป็น
อืม
นั่นคือคนกลุ่มที่เรียกว่าสภาแรงงาน
ครับ
ประเทศไทยมีสภาแรงงานเหมือนกับต่างประเทศมีสหภาพแรงนะครับแต่ว่าสหภาพแรงงานในประเทศไทยนี้เป็นปัญหา2ข้อ
เสถียรภาพครับ อือฮึ
ข้อที่1คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพ
อืม
นะครับ2ก็คือนอกจากคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพเนี่ยมันมีพวกที่เป็นนักการเมืองในคราบผู้นำแรงงาน
ครับ
คนเหล่านี้ไปตั้งสหภาพ
อืม
นะครับในหลายโรงงานบางโรงงานมี5สหภาพ
ครับ
สหภาพหนึ่งมีพนักงาน15คน
อือฮึ
นะครับแล้วก็เอาจำนวนสหภาพที่มีเยอะๆเนี่ยไปรวมกันเป็นสภาแรงงาน
อืม
แล้วก็เอาสภาแรงงานซึ่งตัวเองตั้งจากสหภาพซึ่งบางโรงงานมี5สหภาพ
ครับ
มีลูกจ้าง15คนเนี่ยไปต่อรองเป็นบอร์ดประกันสังคมกับรัฐมนตรี
อืม
แล้วมันเป็นอย่างนี้มา20ปี
ครับ
นะครับแล้วคนเหล่านี้สภาแรงงานเหล่านี้แหละคือคนที่เอาปฏิทินไป
อือฮึ
ณวันนี้ปฏิทินประกันสังคมเนี่ยในความเป็นจริงคือมันคือการเอาเงินผู้ประกันตน500ล้านบาทในรอบ8ปีเนี่ยไปซื้อปฏิทินให้สภาแรงงาน
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าเขาไปแจกจ่ายกันอย่างไรและเขาไม่ได้เป็นตัวแทนผู้ประกันตน
ครับ
นะครับคือเรื่องสหภาพแรงงานสภาแรงงานเป็นเรื่องที่มีแล้วก็ดีนะครับแต่ไม่ได้แปลว่ามันเท่ากับผู้ประกันตนทั้งหมด
อืม
ดังนั้นสภาแรงงานหรือสหภาพแรงงานซึ่งส่วนใหญ่เป็นองค์กรที่ นักการเมืองในคราบผู้นำแรงงานจัดตั้งขึ้นเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณอยากทำปฏิทินเพื่อเอาไปหาเสียงคุณไปพิมพ์กันเอง
อืม
คุณอย่าเอาเงินผู้ประกันตนไปทำ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นจริงที่อ้างว่าปฏิทินเนี่ยนะครับ เอาไปแจกชาวบ้านที่อยากได้เนี่ยไม่ใช่มันแจกไปยังคนกลุ่มนี้แล้วมันก็ไปกองกันตามออฟฟิศของคนกลุ่มนี้แล้วที่เราเห็นปฏิทินซึ่งเอาไปขายตาม Shopee เนี่ยมันก็มาจากคนพวกนี้
อืมอ๋อ
มันถึงผิดหลักการไงหนึ่งคือเอา500ล้านไปทำปฏิทินก็ผิดคุณจะเอาไปทำโรงพยาบาลทำฟัน
ครับ
2ปฏิทินอ้างว่าชาวบ้านอยากได้สำรวจความเห็นชาวบ้านก็ไม่ได้อยากได้แต่มีคนซึ่งเป็นข้าราชการบอกว่าชาวบ้านอยากได้
ครับ
นะครับแล้ว3คือคนที่ได้จริงๆเนี่ยคือกลุ่มที่อ้างว่าเป็นสภาแรงงานซึ่งผู้ประกันตน24ล้านคนไม่ได้เป็นสมาชิก
อือฮึ
นึกออกไหมทุกวันเนี่ยนะครับเราทำงานจ่ายเบี้ยประกันสังคมเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ไปซื้อปฏิทินให้พวกสภาแรงงานซึ่งเราไม่เป็นสมาชิกแล้วเราก็ไม่รู้จักเขาด้วย
ครับ
ถามคนไทยที่เป็นสมาชิกประกันสังคม24ล้านคนมีใครรู้จักชื่อประธานสภาแรงงานในประเทศสักคนไหมครับ
อืม
ผมทำข่าวเนี่ยนะครับผมยังไม่รู้จักผมรู้จักเพราะผมสนใจเรื่องแรงงาน
อืม ก็เลยต้องไป search ไป Google เอา
ใช่แต่ชาวบ้านไม่รู้จักแล้วคนเหล่านี้เป็นคนที่อยากได้เรื่องพวกนี้ประเทศไทยตอนนี้มันถูกยึดด้วยคนแบบนี้นะครับเรื่องประกันสังคมคือข้าราชการบางกลุ่มไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ข้าราชการบางกลุ่มนักการเมืองบางคนแล้วก็กลุ่มที่อ้างว่าตัวเองเป็นผู้นำแรงงานบางพวกนะครับ
อืม ครับ อืม
กลายเป็นเหมือนกับคนที่เป็นเหมือนกับปรสิตนะครับในการปอกลอกประกันสังคมซึ่งมาจากเงินผู้ประกันตน
ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่ควรเป็นเพราะกองทุนประกันสังคมมันมาจากเงินผู้ประกันตน
อืม
ไม่ใช่เงินของสภาแรงงานแล้วก็ไม่ใช่เงินของรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลเนี่ยติดหนี้ประกันสังคม 50,000 ล้านยังไม่จ่ายเลยครับ
อืมฮึ
ตังยังไม่จ่ายเลยแต่ว่าชี้นำการประชุมต่างๆนานาแล้ว เนี่ยอย่างเรื่องอะไรที่ประชาชนได้ประโยชน์อย่างเช่นเรื่องของการช่วยเด็กอายุ 7-12 ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเข้าบอร์ดใหญ่ประกันสังคมยังไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเลยเนี่ยไอ้เรื่องที่แบบลูกหลานผู้ประกันตนจะได้ประโยชน์เนี่ย
อืมฮึ
ยาก
อืม
แต่เรื่องที่ผู้ประกันตนไม่ได้ประโยชน์อย่างเรื่องปฏิทินเนี่ยทำง่ายอยากทำต่อแล้วไปดูชื่อคนที่ได้พิมพ์เนี่ยนะครับ8ปีคือเจ้าเดิม
ครับ อืม คือมันก็ <tsk> เนาะ คือแล้วในปกติในอนุเนี่ยเขาถกเถียงอะไรยังไงกันบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอันนี้เปิดเผยได้ใช่ปะ
ก็เท่าที่เล่าได้นะครับผมคิดว่าก็หลายเรื่องที่จะเล่าหลายเรื่องเป็นเรื่องที่มีรายงานผ่านสื่อไปแล้วนะครับคือว่า
ครับ
มีอนุกรรมการที่ไม่เห็นด้วยนะครับที่เห็นว่าเราต้องฟังเสียงของผู้ประกันตนนะครับคือวันนั้นเนี่ยนะครับพอมีการนำเสนอผลการสำรวจความเห็นเนี่ยฝั่งอนุกรรมการที่บอกว่าต้องฟังผู้ประกันตนก็มีผม
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็มีตัวแทนกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเป็นตัวแทนจากไทย PBS
อืม
นะครับอีกท่านหนึ่งเป็นตัวแทนจากกรมประชาสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งไม่น่าเชื่อผมก็เซอร์ไพรส์เป็นตัวแทนจากฝ่ายนายจ้างหนึ่งท่านก็บอกว่าไม่เอา
อื
คือเพราะฉะนั้นในแง่สำรวจความเห็นเนี่ยคนไม่เอาเนี่ย
ม
มากกว่า นะครับโดยองค์รวมมากกว่าในระดับลูกจ้างมากกว่าในระดับนายจ้างมากกว่าแล้วแม้กระทั่งในที่ประชุมอนุเนี่ยก็มากกว่า
ครับ
วันนั้นในที่ประชุมเนี่ยครับคนที่พูดว่าจะเอาเนี่ยมีแค่2คน
อืม
มีแค่2คน
อืม
เพราะในแง่ตรรกะเนี่ยมันไม่เหลือความสมเหตุสมผลอะไรเลยที่จะเอานับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งราชการเขาก็บอกว่าเขาจะเอา
อืม
มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ก็โดยให้เหตุผลแบบก็เหมือนที่เราคุยกันไปก็คือบางคนเข้าไม่ถึงพวกใช่ไหมฮะ
ใช่
อุปกรณ์สื่อสารที่เป็นแบบสมาร์ทโฟนยกตัวอย่างก็ต้องการ
ใช่ ใช่ ใช่คือเขาก็พยายามจะพูดอย่างนี้ว่าซึ่งผมก็ทักท้วงนะเขาบอกอย่างนี้ว่าไอ้ประกันสังคมซึ่งคนบอกว่าไม่อยากได้ปฏิทินเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่เคยได้เขาเลยไม่เอา
ครับ
ซึ่งผมฟังแล้วผมก็ตกใจว่าเราไม่ได้สำรวจเรื่องเขาไม่เอาเพราะอะไรนะเราสำรวจว่าเขาเอาหรือไม่เอาผมก็ทักท้วงว่าเอ๊ะ
<chuckles>
หัวข้อในการสำรวจคือเอาหรือไม่เอา
แค่นั้นเลยสั้นๆ
สั้นๆไม่ได้มีการบอกว่าเอาหรือไม่เอาเพราะอะไร
อืม บอก เพราะให้เหตุผลจงเขียน
ใช่แต่ว่าพอมาถึงในที่ประชุมในกลุ่มที่เขาอยากจะเอาเขาบอกว่าคนที่ไม่เอาเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่เคยได้เขาเลยไม่เอาเพราะฉะนั้นเราควรจะมาคุยว่าคนที่ไม่เคยได้เขาจะได้ได้อย่างไรซึ่งผมก็ทักท้วง
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าโอเคถึงจำนวนคนที่ทักท้วงจะมากกว่าและคนที่ไม่ทักท้วงคือให้ทำต่อมีแค่2คนเนี่ย
อืม
ผลมันก็เป็นแบบผมว่าในสุดแล้วเนี่ยปัญหาอย่างของประกันสังคมสำหรับผมมีอยู่เรื่องเดียวเลยนะ
คือ
ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะทำประกันสังคมหรือไม่ทำ
ครับ
วันนี้ผมเชื่อว่าถ้าประชาชนมีสิทธิ์เลือกว่าจะทำประกันสังคมหรือไม่ทำเนี่ยนะ สำนักงานประกันสังคมซึ่งเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยจะไม่มีทางไม่ฟังประชาชน
อืม
คุณมีผู้ประกันตนโหวตเสียงส่วนใหญ่ว่าเขาไม่ทำ
ครับ
นะครับแต่ข้าราชการและรัฐมนตรีบอกว่าฉันจะทำ
อืม
รัฐมนตรีพูดมาอย่างนี้ได้ไงว่าแบบเฮ้ยถึงคนส่วนใหญ่ไม่อยากทำ
ครับ
คุณต้องนึกถึงใจคนส่วนน้อย
อืม
นะครับคือถ้าเรานึกถึงใจคนส่วนน้อยแล้วเราไม่ถึงใจคนที่เขาไม่อยากทำเหรอแล้วรัฐมนตรีเป็นคนบอกเองนะครับว่าการทำปฏิทินหรือไม่ทำเนี่ยถ้าประชาชนบอกว่าไม่ทำผมก็ไม่ทำ
อืม
รัฐมนตรีลืมคือรัฐบาลทุกนี้มันจะตระบัดสัตย์กันทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องปฏิทินเลยอะครับ
เออเอาแต่ก็ผ่านการประชาพิจารณ์มาแล้วเสียงส่วนใหญ่เขาก็ไม่เอานี่ใช่ไหมแต่
ก็ใช่ก็รัฐมนตรีเป็นคนบอกเองอะ
ผมเห็นคำอธิบายที่บอกว่าก็เป็นประชาพิจารณ์มันก็ไม่ได้ถามคนทั้ง24ล้านคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> เขาก็เลยไม่จะตอบ ก็เลย
คือถ้าคุณอ้างว่าไม่ได้ถามคน24ล้านคนไอ้คนที่อยากได้ก็ไม่ใช่24ล้านคนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ้างไปอ้างมามันตรรกะวิบัติคือง่ายๆเลยนะครับถ้าประเทศเราไม่ได้บังคับให้ประชาชนต้องจ่ายประกันสังคมเนี่ย
เออ เออ ครับ
ผมว่าสำนักงานประกันสังคมจะเกรงใจประชาชนมากกว่านี้ข้อที่1นะ
อือฮึ
แล้วข้อที่2คือผมคิดว่าปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือณวันนี้กองทุนประกันสังคมเนี่ยนะครับสำนักงานประกันสังคมเนี่ยคือประกันสังคมมีความสลับซับซ้อนหน่อยนึงนะครับคือ
ครับ
มีบอร์ดซึ่งในบอร์ดเนี่ยมีข้าราชการมีตัวแทนฝ่ายนายจ้างแล้วก็ตัวแทนฝ่ายลูกจ้างที่มาจากการเลือกตั้ง
อือฮึ
นะครับแต่ว่าในการบริหารงานประจำเนี่ยคนที่คุมจริงๆเนี่ยคือข้าราชการ
ครับ
นะครับแล้วก็เลขาสำนักงานประกันสังคมหรือประธานสำนักงานประธานประกันสังคมเนี่ยคือปลัดกระทรวงแรงงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐมนตรีแรงงานคุมปลัดกระทรวงแรงงานเขาก็คุมสำนักงานประกันสังคมได้
ครับ
นะครับแล้วทั้งรัฐมนตรีนะครับหรือปลัดหรือข้าราชการที่คุมประกันสังคมเนี่ยความน่าเศร้าอยู่ตรงนี้
อืม
คนเหล่านี้ไม่เคยใช้สวัสดิการแบบประกันสังคม
ครับ
เขาเป็นข้าราชการเขาเป็นคนที่พอเขาเกษียณอายุเขาได้บำนาญ
อือฮึ
50,000 60,000 70,000 เขาเป็นคนกลุ่มที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
อือฮึ ครับ
นะครับเขาเบิกงบได้ไม่จำกัด
อือฮึ
แต่เขาเป็นคนคุมกองทุนประกันสังคมในงบประมาณ 2.6 ล้านล้านนะครับ
ครับ
เกือบเท่าประเทศเรา
ของเราได้3.78ใช่ไหม <chuckles> นี่
ใช่ งบประมาณประเทศนี้ 3.75 ล้านล้าน
อือฮึ
กองทุนประกันสังคมในงบประมาณ ทั้งหมด 2.6 ล้านล้าน
ครับ
ถูกคุมโดยปลัดกระทรวงแรงงานถูกคุมโดยเลขาประกันสังคมซึ่งเป็นข้าราชการ
อืม
ความสมเหตุสมผลไม่มี
ครับ
นะครับคนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ด้วยสวัสดิการแบบเดียวกับคนที่ใช้ประกันสังคม
อืม
ผมเนี่ยใช้ประกันสังคม นะครับเดือนก่อนเสียงผมหาย
ครับ
ผมไปหาหมอซึ่งชื่อผมอยู่ได้ยามากิน1อาทิตย์ไม่หายต้องไปหาโรงพยาบาลเอกชน
อืม ครับ อือฮึ
กินยา3วันหายเลย
<chuckles> ครับ
โรคที่ผมอยู่นี่คือโรคแบบคนส่วนใหญ่ แต่ข้าราชการที่บริหารประกันสังคมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ ด้วยประกันสังคมแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นประกันสังคมดีไม่ดีเขาไม่กระทบ
อืม
นี่คืออีกปัญหาหนึ่งคนคุมประกันสังคมไม่ได้ใช้สวัสดิการแบบที่ประชาชนต้องใช้
ครับ
ซึ่งมันน่าเศร้า
ซึ่งเป็นข้าราชการอะเนาะ
ใช่ ซึ่งข้าราชการไม่ได้ผิดนะครับแต่ระบบแบบนี้ผิดแล้วผมคิดว่าในที่สุดเราต้องคุยกันว่าประกันสังคมเนี่ยจะต้องถูกดึงออกมาจากกระทรวงแรงงาน
ครับๆอืมๆ ครับ
ต้องมีการออกกฎหมายใหม่ได้แล้วว่าประกันสังคมต้องมาอยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานแล้วผมท้าเลยนะครับกระทรวงแรงงานเนี่ยเป็นกระทรวงซึ่งรัฐมนตรีเกรด B
อืม
อยากคุม
ครับ
เพราะมันมีประกันสังคมประกันสังคมมีเงิน
อืม
2.6 ล้านล้านถ้าคุณคุม
อือฮึ
ประกันสังคมผ่านคุมข้าราชการได้เนี่ยคุณคุมเงิน 2.6 ล้านล้าน
ครับ
ที่ผ่านมาในแทบทุกยุคของรัฐมนตรีและทุกยุคของกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับกระทรวงแรงงานจะเอาเงินกองทุนประกันสังคมไปใช้ เพราะเงินประกันสังคมไม่ได้อยู่ในงบประมาณรัฐบาล
ครับ
ไม่ต้องผ่านสภา ดึงได้ตามอัธยาศัย
อืม
รัฐมนตรีคุยกับปลัดรู้เรื่องหาทางโยกไปโยกมาคุยกับบอร์ดซึ่งอ้างว่าเป็นผู้ใช้แรงงานโดยที่เราไม่ได้เลือกในอดีตรู้เรื่องดึงเงินไปใช้ได้
ครับ
เขาถึงมีการเอาเงินประกันสังคมไปซื้อหมวกซื้อเสื้อแจกพวกผู้นำแรงงานในวันแรงงานนี่ครับ
อือฮึ
คุณกายถ้าอยู่ในประกันสังคมเนี่ยเงินที่คุณทำงานทุกวันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ทุกปีเนี่ยเขาเอาไปซื้อเสื้อซื้อหมวกแจกพวกสภาแรงงานที่ไปวันแรงงานที่รัฐบาลเป็นประธาน
ครับ
คือจัดวันแรงงานไม่มีปัญหานะครับจะเอารัฐบาลไปไม่มีปัญหาแต่คุณไปซื้อหมวกกันเองซื้อเสื้อกันเองไม่ใช่เอาเงินประกันตนผู้ประกันตนไป
อา อืม
ไม่ได้มีใครทำงานเพื่อไปซื้อเสื้อซื้อหมวกฟรีให้พวกคุณนี่ครับคุณอยากจัดงานคุณซื้อเสื้อซื้อหมวกฟรีกันเองมันเป็นอย่างนี้มา
อืม
20-30 ปี
ครับ
รัฐมนตรีเกรดบีอยากคุมกระทรวงแรงงานเพราะอยากคุมประกันสังคมถ้าคุณเอาประกันสังคมออกไปอยู่นอกกระทรวงแรงงานนะ
อือฮึ
ไม่มีใครเป็นรัฐมนตรีแรงงานเลย
อืม
ไม่มีเลย
ครับ
เพราะมันเป็นกระทรวงซึ่งถ้าไม่มีประกันสังคมและไม่มีกรมการจัดหางานเนี่ยมันทำมาหากินไม่ได้
อืมโอ้มันคือ
เราสังเกตรัฐมนตรีแรงงานแทบทุกรัฐบาลเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ไม่เคยมีคนไหนพูดถึงปัญหาผู้ใช้แรงงานก่อนเป็นรัฐมนตรี
ครับ
และเมื่อหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีก็ไม่เคยมีใครพูด
อืม
เพราะคนเหล่านี้ไม่สนใจเรื่องผู้ใช้แรงงานและผู้ประกันตนเขามาเพราะประกันสังคมมันมีเงิน
ครับ
แล้วมันเป็นเงินที่คุมโดยสภาไม่ได้ ถ้าคุณคุมข้าราชการได้คุณคุมบอร์ดประกันสังคมเอาพวกผู้นำแรงงานเก๊มาเป็นบอร์ดได้เนี่ยคุณใช้เงินได้ตามอัธยาศัย
อืม อืม โอ้โฮเนี่ย
นั่นแหละครับปัญหา
ถ้ามันระดับ 2.6 ล้านล้านนี่มันต้องกระทรวงเกรดเอแล้วนะ
ก็ใช่ดีครับก็ใช่ดีครับ
<laughs> ตอนนี้คือเนาะระดับแบบเกรดเอแบบ
ใช่
แบบเดียวกับมหาดไทยใช่ไหมหรือว่า
เพราะฉะนั้นถ้าคุณกายดูเนี่ยคนที่ได้มาคุมเนี่ยมันถึงเป็นรัฐมนตรีแบบที่พูดง่ายๆคือมักจะเป็นคนที่เป็นถุงเงินของแต่ละพรรคแต่ละรัฐบาล
อืม
ไปไล่ชื่อดูครับมันคือคนที่แบบเป็นระดับรองหัวหน้าพรรคบางทีก็เป็นระดับเลขาพรรค
ครับ อืม
นะครับ เป็นตัวท็อปของแต่ละพรรคเพราะอะไรทั้งที่กระทรวงแรงงานจริงเล็กนิดเดียวเพราะมันมีประกันสังคมอยู่
ครับ อืม
ประกันสังคมคือขุมทรัพย์มันแทบจะเป็นเช็คเปล่าครับ
อืม
ถ้าคุณคุมข้าราชการได้คุณคุมบอร์ดได้เนี่ย
ครับ
คุณโยกเงินได้สบายเลย
อือฮึ
คุณจะไปซื้อตึกอะไรก็สงสัยมันทำได้หมดหรือแม้กระทั่งที่มันสสพรรคประชาชนเขาแฉคือเอารถ5ปีเนี่ยนะครับ
อาๆ
ไปบริจาคอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เรื่องนี้ก็มีการคุยกันว่ารถ5ปีไปบริจาคเนี่ยทำไมไม่เอาไปขาย
อือฮึ ครับ
ซากรถมันก็มีราคานะครับ รถ
<chuckles>
120 ล้านบาท5ปีเนี่ยซากรถมันก็มีราคานะ
ครับ
สมมติ120 บาทนะครับ5ปี120 ล้านบาท5ปี มูลค่ารถเหลือสัก 20% เนี่ย
อืม
20% มันก็เป็นเงิน30 กว่า30 ล้านนะมันก็หลายตังค์นะ
ครับ
เอาไปทำฟันผู้ประกันตนได้เยอะเลย
เออ
เอาไปช่วยลูกผู้ประกันตนได้เยอะเลยเอาไปให้เด็ก ในครอบครัวผู้ประกันตนได้เยอะเลยครับ
อือฮึ
งั้นผมว่าความรู้สึกห่วงแหนเงินของประกันสังคมเนี่ยมันน้อยเกินไปในหมู่รัฐบาลหรือว่าข้าราชการที่สนิทกับรัฐบาลไง
ครับ ในอนุนี่เขาคุยกันเรื่องเขานอกจากปัญหาเรื่องปฏิทินแล้วเมื่อกี้พูดถึงมีตึกก็มีใช่ไหมครับคุยเรื่องตึกอะไรก็มีไหม
ตึกเนี่ยอยู่ในชุดอื่นนะครับตึกอยู่ในชุดที่เป็นบอร์ดใหญ่แล้วเป็นอนุที่เรียกว่ากันกรองนะครับจริงๆวันนั้น
อ๋ อ อ๋อ
ในชุดที่ผมอยู่ก็คุยกันเหมือนกันว่าเอ๊ะ ตกลงในเมื่อผลสำรวจความเห็นมาแล้วทางฝั่งราชการยืนยันว่าจะทำต่อโดยมีตัวแทน น่าจะเป็นนายจ้างสองท่านบอกว่าจะทำต่อเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วตกลงเนี่ยมันมีใครในโลกจะหยุดปฏิทินนี้ได้ไหม
อืม
นะครับตามขั้นตอนคือมันต้องไปอนุที่เรียกว่าอนุกันกรองนะครับก็มีการสอบถามกันคำตอบแรกที่ได้คืออนุกันกรองก็หยุดไม่ได้
อืม
หลังจากนั้นผมไม่แน่ใจผมถามนะครับหรือว่าพวกประกันสังคมก้าวหน้าถามก็คือว่าโอเคชุดที่พวกเราอยู่หยุดไม่ได้ชุดถัดไปมาอยู่ไม่ได้
ใครหยุดได้
บอร์ดประกันสังคมชุดใหญ่หยุดได้ไหม
ปรากฏว่า
หยุดไม่ได้
โอ้โฮ
ซึ่งเราตกใจ นะพอตกใจเนี่ยเข้าใจว่าก็เลยมีท่านหนึ่งถามว่างั้นขอให้บันทึกไว้ในที่ประชุมนะ
ครับ
ว่ามีคนบอกว่าปฏิทินประกันสังคมเนี่ยแม้กระทั่งบอร์ดประกันสังคมก็หยุดไม่ได้
โอ้โฮมันจะร้อนแรงขนาดนั้น
ใช่แล้วผมก็เลยพูดในที่ประชุมว่าเอ๊ะประกันสังไอ้ปฏิทินนี้มันใหญ่
โคตรเศร้าเลยนะ
กว่ารัฐธรรมนูญของประเทศอีกนะครับ
<laughs> ใช่
ผมนึกว่ามันมีแค่ประเทศนี้มีแค่รัฐธรรมนูญที่แก้ไม่ได้
เออ
เพิ่งรู้ว่าปฏิทินประกันสังคมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่มีใครหยุดได้เลย
อือฮึ
ปฏิทินประกันของมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ คือในแง่ตัวเงินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับมัน500ล้านบาทแต่มันเป็นสัญลักษณ์ว่าเสียงของผู้ประกันตนเนี่ย
โอ้โฮ ครับ อืม
ถูกผู้บริหารประกันสังคมฟังหรือเปล่าแล้วสำหรับชาวบ้านเนี่ยนะครับชาวบ้านไม่รู้เขาก็จะคิดว่าผู้บริหารประกันสังคมคือบอร์ด
อืม
ใช่ไหมคือพวกประกันสังคมก้าวหน้าแต่จริงๆไม่ใช่คนที่จะทำต่อคือฝั่งราชการแล้วฝั่งนักการเมือง
ครับ
ก็รัฐมนตรีพูดอย่างเงี้ยครับแบบถึงมีคน 1% ที่จะไม่ทำ
อือฮึ
ถึงมีคน 1% ที่อยากได้ผมก็จะทำต่ออะไรอย่างเงี้ยมันมีคำพูดแบบนี้ขึ้นมาพูดมาได้ยังไงอะ
เปอร์เซ็นต์ที่จะ อะฮะๆ อื
นั่นน่ะคือสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อว่าเราได้ยินแบบนี้ไง
ม ครับ
ใช่ไหมครับคือผมว่า ประกันสังคมมันมาจากผู้ประกันตนนะ คือถ้าคิดแบบปุถุชนเนี่ยนะครับผมว่าไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเงินของผู้ประกันตน
อืม
ต้องฟังผู้ประกันตน
ครับ
รัฐบาลข้าราชการนะครับหรือว่านักการเมืองเนี่ยพูดน้อยๆเถอะเพราะคุณไม่จ่ายตังค์เขาต้อง 50,000 ล้าน
อืม
ไว้วันไหนคุณจ่ายตังค์ก่อนคุณค่อยมาคุย
<chuckles>
นะครับแล้วหนี้ประกันสังคมเนี่ยนะครับคุณกายคงทราบ เราเป็นลูกจ้างเนี่ยเราติดหนี้ประกันสังคมไม่ได้
อือฮึ ครับ
เงินเดือนออกถูกหักเลย
อืม
นายจ้างถ้าไม่จ่ายเนี่ยนะครับต้องใช้หนี้
อือฮึ
ดอกเบี้ย 2% รัฐบาลติดหนี้อยู่ 50,000 ล้านไม่มีดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
คือรัฐบาลทุกชุดเนี่ยเป็นอะไรที่มันแย่มากเงินประกันสังคมคุณก็เบี้ยว
อืม
อำนาจคุณก็จะคุมตังก็จะเอาไปใช้ดอกเบี้ยหนี้ก็ไม่ยอมจ่าย
ครับ อืม
นี่คือประเทศของเราอะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องปฏิทินเรื่องประกันสังคมมันเป็นเรื่องที่ในสุดประเทศนี้มันฟังประชาชนหรือเปล่าอะ
อือฮึ
ถ้าแค่เรื่องอย่างนี้คุณยังไม่ฟังแค่เรื่องปฏิทินคุณยังหวงกันขนาดนี้
ครับ
เขาไม่ฟังประชาชนเรื่องอื่นหรอกครับ
ครับไอ้คำว่าแตะไปตรงไหนก็เจอแต่เรื่องพวกนี้นี่มันก็ใช่หมดเลยนะแม้กระทั่งในโทษนะฮะในอนุกรรมการ
ใช่ ใช่
ที่ดูแลเฉพาะเรื่องเนี้ยประชาสัมพันธ์
ใช่
ของประกันสังคมก็ยังมีปัญหานี้เลย
ใช่ใช่ใช่
นะแล้วที่เศร้ากว่านั้นคือ ปฏิทินผมก็ไม่เคยเห็นนะ
ครับ
ไม่เคยแม้กระทั่งได้แบบเอามือสัมผัสว่า
ใช่
เนื้อกระดาษมันเป็นยังไงถึงขนาดใครก็หยุดเขาไม่ได้นะ
ครับแต่มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เขาน่าจะอายุยืนกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับไม่มีใครหยุดเขาได้ครับ
ฉีกฉีก <chuckles> ฉีก
<laughs> คือเนี่ยแหละมันคือคำตอบที่เกิดขึ้นไง
<chuckles> เออ
นะครับซึ่งมันไม่ควรจะเป็นไงนับดังนั้นผมก็หวังว่าพอเรื่องนี้เข้าไปสู่บอร์ดนะครับบอร์ด
ครับ
ซึ่งมีประกันสังคมก้าวหน้าอยู่เขาคงต้องไฟต์ต่อครับ
อืม
แต่เขาจะไฟต์สำเร็จหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แล้วไงเพราะว่าเราเห็นบทบาทของฝั่งนายจ้างส่วนน้อย
ครับ
นะครับกับฝั่งราชการที่ยืนยันว่ายังไงก็ต้องเอา
ผมเห็นโพสต์ของคุณวิโรจน์ใช่ไหมฮะนะที่บอกว่าถ้ายืนกรานจะใช้เงินผู้ประกันตนผลิตปฏิทินให้ได้ก็ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นหากพบการประพฤติมิชอบส่งปปช
ครับ
ทันทีไม่มีละเว้น
ผมเนี่ยพูดเรื่องหนึ่งเอาไว้นะครับว่าถึงจุดหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมอาจจะทำไม่ได้แล้วนะครับประกันสังคมก้าวหน้าหรือใครก็ตามอาจจะต้องเป็นเจ้าภาพในการฟ้องสักคดีหนึ่ง
อือฮึ ครับ
ผมไม่รู้คดีจะเป็นฟ้องใครจะเป็นสำนักงานประกันสังคมหรือจะเป็นรัฐมนตรีผมไม่ทราบ
อืม
นะครับแต่ควรจะมีการฟ้องสักคดีหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นคดีอย่างเรื่องประกันสังคม
ครับ
นะครับคดีอย่างเรื่องของการเอารถของประกันสังคมไปบริจาคให้วัดหลังจากมีอายุครบ5ปีแล้วแทงบัญชีศูนย์
ครับ
ลดอายุ5ปีแทงบัญชีศูนย์
อืม
ได้เหรอครับ
อืม
โอเคไปให้วัดเนี่ยเข้าใจบอกว่าอยากทำบุญเข้าใจแต่มันมีช้อยส์อื่นที่ผู้ประกันตนได้ดีทำได้ดีกว่าคือคุณขายเอาเงินมาให้ผู้ประกันตนดีกว่าไหม
อือฮึ
หรือปฏิทินมันเป็นทรัพย์สินราชการผมเคยถามนะครับว่าเอ๊ะปฏิทินเนี่ยคือวันที่ถามเนี่ยผมก็ใจดำนะครับผมก็ถามอำมหิตเลยผมบอกว่า
ครับ
ปฏิทินเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินราชการ เงินราชการทุกอย่างที่ใช้มันต้องมีที่มาที่ไปนะ
ครับ
ปฏิทินที่แจกมาเนี่ย8ปีเคยมีการ ระบุไหมว่าใครเป็นคนได้
อืม
คำตอบคือไม่มี
อือฮึ
ผมเนี่ยอยากให้มีใครสักคนหนึ่งฟ้องเรื่องนี้จริงๆคุณเอาทรัพย์สินราชการไปแจก
ครับ อืม
แต่คุณระบุไม่ได้ว่าใครได้ มันคือของหลวงมันคือทรัพย์สินของราชการนะครับ ถ้ามันตอบไม่ได้ว่าใครได้เนี่ยมันต้องมีคนรับผิดชอบ ผมเนี่ยอยากให้ใครสักคนจริงๆเป็นวีรบุรุษในการฟ้องเรื่องนี้แล้วผมขอแค่เรื่องแบบนี้ครั้งเดียวเนี่ยนะ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าโดยเบื้องต้นมันหยุดประกันสังคมได้เลย
ครับ
ข้าราชการถ้าเกิดโดนคดี นักการมันจะขู่แค่ไหนข้าราชการก็เสียว
อืม
นะครับไม่มีใครอยากติดคุกให้นักการเมืองแม้กระทั่งผู้นำแรงงานในปัจจุบันบางคนเนี่ยนะครับถ้าโดนคดีด้วยเรื่องแบบนี้ผมว่าเขาก็ไม่กล้า
อืม
ทุกวันนี้ที่กล้าคือมันทำกันมานานแล้วมันไม่มีคดี
ครับ
ผมอยากจริงๆให้มีคนสักคนทนายสักกลุ่มเป็นนายอาสาฟ้องสักเรื่องหนึ่ง แค่ฟ้องเนี่ยนะครับผมว่าโดยเบื้องต้นหยุดการกระทำที่ไม่คิดถึงผู้ประกันตนได้เลย
อืม
ส่วนเรื่องในอนาคตสำนักงานประกันสังคมต้องไม่อยู่ภายใต้ปลัดต้องไม่อยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นขุมทองให้รัฐมนตรี
ครับ
ทำแบบนี้ได้ต่อไป
แหมพูดถึงเรื่องของการฟ้องร้องเนี่ย เรื่องที่คุณศิโรตม์พูดเนี่ยมันยังไม่มีเนาะแต่ที่มันมีแน่ๆแล้วเนี่ยก็คืออดีตรัฐมนตรีที่เขาฟ้อง
ครับ <laughs>
<laughs> ฟ้องคุณไอซ์ฟ้องคุณเนม
ซึ่งแบบมันไม่ควรเกิดไงใช่ไหมครับผมก็
<laughs> เออ
คือผมก็เข้าใจคุณสุชาตินะคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็จะแบบรู้สึกว่ากูโดนด่า
อ่า
ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติคนโดนด่าว่าทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่มีใครชอบ
ครับ
แต่ว่าการฟ้องในลักษณะนี้มันก็คือการฟ้องปิดปากมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันคือการฟ้องปิดปากนะครับ
อือฮึ
แล้วผมว่าคนเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับสิ่งที่เราควรจะทำก็คือสู้ด้วยเหตุผลให้เราชนะใจประชาชนมากกว่า
ครับ
นะครับเช่นถ้าเกิดคุณสุชาติบอกว่าโอ้โหที่คุณไอซ์ รักชนกพูดเรื่องทุจริตประกันสังคมมันไม่มีมูล
อือฮึ
คุณสหัสวัตรพูดว่าการซื้อขายตึกนะครับ 7,000 ล้านมีคนของรัฐมนตรีไปเกี่ยวข้องมันไม่มูลผมว่ารัฐมนตรีเอาข้อเท็จจริงมาสู้
อืม ครับ
นะครับแล้วทำให้ประชาชนเห็นว่าคุณไอซ์หรือคุณเนมเนี่ยพูดเท็จอย่างไร นั่นนะคือการฆ่าคุณไอซ์และคุณเนมทางการเมืองนะแต่เมื่อรัฐมนตรีไม่เอาข้อเท็จจริงมาสู้
อืม ครับ
แล้วเลือกไปฟ้องเนี่ยนะครับคุณได้ทำให้คุณไอซ์และคุณเนมเป็นวีรบุรุษและวีรสตรีไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับว่าคุณไอซ์ รักชนกและคุณเนมสหัสวัตรคือคนที่ปกป้องผลประโยชน์ผู้ประกันตนจนถูกดำเนินคดีโดยรัฐมนตรี
อืม
แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่านะครับสังคมอาจจะต้องคุยกันว่าเราจะช่วยคนอย่างคุณไอซ์ รักชนกหรือคุณเนมได้อย่างไรเพราะคดีแบบนี้
ครับ
เขาต้องหาตังค์ไปสู้คดีเองนะครับ
อะฮะ
แล้วคุณไอซ์กับคุณเนมเนี่ยแกไม่ได้เป็นคนมีตังค์
อืม
หน้าตาแกจะดูมีตังค์แต่แกไม่มีตังค์
อาครับ <chuckles>
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็นในสังคมครับอาจจะถึงจุดที่รณรงค์กันนะครับหาตังค์หรือทนายอาสาจะช่วยคุณไอซ์จะช่วยคุณเนมอย่างไร
อือฮึ ครับ
แล้วผมเชื่อว่าใครที่ช่วยแล้วคดีนี้ชนะเนี่ยคุณจะเป็นเหมือนกับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับ
อืม นี่ครับคุณไอซ์โพสต์รูปกินทุกอย่างขาหมูส้มตำซุปเยื่อไผ่แต่ไม่หากินกับส่วนต่าง
ครับ
<chuckles>
ใช่แล้วรัฐมนตรีโกรธคุณไอซ์ผมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจทำไมรัฐมนตรีต้องโกรธคุณไอซ์
ไม่หากินกับปฏิทิน เออ
คือมันเป็นหลักการทั่วไปว่าคนเราไม่ต้องหากินกับส่วนต่างเข้าใจว่าวันนี้รัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ว่าให้คุณไอซ์อย่าพูดอะไรแบบนี้อีกเหมือนกับให้คุณไอซ์
อือฮึ
ระวังอะไรก็ไม่แน่ใจเป็นคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐมนตรีต้องโกรธการที่คุณไอซ์พูดว่าฉันไม่กินส่วนต่าง
ครับ
มันควรจะเป็นเรื่องที่ ไม่มีอะไรให้เราทะเลาะคือเราจะทะเลาะกันทุกเรื่องแม้กระทั่งการที่นักการเมืองบอกว่าฉันไม่กินส่วนต่างรัฐบาลก็โกรธนะครับ
อือฮึ
คือรัฐบาลโกรธการที่สสบอกว่าฉันไม่กินส่วนต่าง
อืม
ผมอยู่ในประเทศแบบไหนคุณกายอยู่ในประเทศแบบไหนครับรัฐมนตรีโกรธการที่สสบอกว่าฉันไม่โกง
อืม
แล้วรัฐมนตรีโกรธ
อืม
คือ
ฝากบอกไอซ์ว่าอาจจะกินขาหมูส้มตำแล้วไม่ชวนหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<chuckles> ที่ แต่คือ ลองจินตนาการว่าสุดท้ายเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ที่บอกว่าเอาปี69มันแล้วไปแล้วก็แล้วไปก่อนนะสมมตินะ
ครับ ครับ
ปี70จะมีไม่มีปฏิทินว่ากันสมมติว่าเราปล่อยให้ปี69มีเนี่ย รอให้คุณศิโรตม์เดาว่าปี70นะสุดท้ายก็มีอยู่ดี
ใช่ใช่
ปี71 72 73มันก็มี
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีคนที่ได้ผลประโยชน์เหมือนกับเรื่องของการเอาเงินผู้ประกันตนทุกคนไปซื้อเสื้อซื้อหมวก
เออ ครับ
แจกให้กับพวกสภาแรงงานในวันแรงงานเนี่ยผมก็พูดถึงประเด็นนี้ในเดือนเมษาเขาบอกว่าโอ้โหมันใกล้แล้วขอไปก่อนเถอะขอไปก่อนเถอะเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาคุย
อืม
ผมก็บอกว่าโอเคถ้าขอปีหน้าให้มาคุยงั้นให้บันทึกในที่ประชุมนะครับว่าปีนี้สรุปไปแล้ว ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกคือเอาเงินผู้ประกันตนไปซื้อเสื้อซื้อหมวกให้พวกสภาแรงงาน
อืม
คือถ้าพวกสภาแรงงานพวกผู้นำแรงงานซึ่งมีคน 200,000 อยากซื้อเสื้อซื้อหมวกหาตังค์กันเอง
ครับ
อย่าเอาเงิน24ล้านไปให้คน 200,000 ถลุงมันผิด
อืม
ผมบอกให้บันทึกไว้เลยเขาบอก ยังไม่ต้องบันทึกหรอกค่ะเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่มันคุยแล้วมันจบเนี่ย
เออ
มันไม่มีผลอะไรกับปีหน้าซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงครับ
เออมันไม่ได้มีบันทึกมีอะไรใช่ไหมใน
ใช่ใช่แล้วปีหน้าเนี่ยนะครับบอร์ดประกันสังคมเราก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเป็นหรือไม่เป็นเขาอาจจะไปบริหารจัดการอาจจะมีการล้มการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมก็ได้อย่าลืมว่า
โอเค ครับ
กลุ่มผู้นำแรงงานที่ใกล้ชิดรัฐบาลเขาขยับตลอดนะครับว่า
อืม
ไม่ต้องการให้มีการเลือกบอร์ดประกันสังคม
ครับ
ถ้าไม่มีการเลือกบอร์ดประกันสังคมที่ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เลือกจะกลับไปแบบเดิมคือรัฐมนตรีแรงงาน
อืม
แต่งตั้งผู้นำแรงงานที่เป็นริ้วล้อรัฐมนตรีเข้ามาคุม
ครับ
นั่นคือเราจะกลับไปสู่ระบบที่รัฐมนตรีแรงงานแต่งตั้งใครก็ได้ที่เป็นสมุนรัฐมนตรีมาคุมเงิน 2.6 ล้านล้าน
อืม
วันนี้เงินกองนี้มันถูกเอามาอยู่ในสปอตไลท์แล้ว
ครับ
มันมีบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งทำให้เรื่องปฏิทิน500ล้านบาทมันสว่าง
อืม
8 ปีมันถลุงกัน
ครับ
เอารถที่อายุ5ปีไปบริจาค มันถูกประจานนะครับเงินผู้ประกันตน24ล้านคนถูกเอาไปซื้อเสื้อซื้อหมวกให้พวกสภาแรงงานและซื้อตึก
อืม ตึก
7,000 ล้านมันถูกประจานคำถามคือบอร์ดในอดีตมันเห็นทำไมมันไม่ยอมคัดค้านเพราะบอร์ดในอดีตได้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะครับแม้กระทั่งเรื่องรายงานการประชุมนะครับตอนที่กระแสประกันสังคมแรง
อืม อืม
รัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เปิดเผยรายงานการประชุม ไปดูในเว็บเถอะครับ
อือฮึ
ตอนนี้รายงานการประชุมก็ไม่มีการเปิดเผย
ครับ
เรื่องแม้กระทั่งการไลฟ์การประชุมก็ไม่มี
อืม
แม้กระทั่งเรื่องของการบันทึกว่าใครพูดอะไรอย่างเงี้ยเอาหรือไม่เอาปฏิทินเนี่ยนะครับยังแทบตายกว่าจะบันทึกกันได้อะ
อืม
เรื่องที่พูดไม่ใช่เป็นอะไรที่สุดโต่งมันคือการเคารพผู้ประกันตนและการรับผิดชอบกับสิ่งที่บอร์ดแต่ละคนพูด
อือฮึ
ถ้าคุณพูดในที่ประชุมว่าผมไม่ฟังผู้ประกันตนก็บันทึกว่าคุณพูดไม่ฟัง
เออ
แค่นั้นเองมันมีปัญหาอะไรอะครับ
นี่ลองจินตนาการว่าที่คุณศิโรตม์ไปประชุมเนี่ยในอนุเนี่ยมีการไลฟ์ผ่าน YouTube งี้เนาะแล้วก็เปิด live chat
ผลโหวตเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับผลโหวตเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับ
ผมคิดว่าใน คนในแชทก็คงจะเนาะ
ใช่
น่าจะเห็นด้วยไปในทางเดียวกันเกือบทั้งหมดนะ
ใช่แล้วคนที่บอกว่าไม่ฟังเสียงผู้ประกันตนผมว่าก็ไม่มีใครกล้าพูดเขาถึงไม่ยอมให้มีการเปิดกันไง
เออ
คำถามคือทำไมประเทศเราต้องเป็นแบบนี้นี่ไม่ใช่งบราชการ
อือฮึ
นี่คืองบประชาชนทำงานแล้วถูกหักเงินเดือนนะครับ
ครับ
คือประเทศนี้เงินที่มาจากประชาชนเนี่ยเขายังคุมไม่ได้แล้วงบประมาณของประเทศเนี่ยนะครับเขาจะคุมได้ยังไง
อือฮึ อืม
ประเทศนี้มันกลายเป็นประเทศที่มันเป็นเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ว่ามันมีปรสิต
ครับ
กัดกินประเทศ
อืม
นะครับแล้วปรสิตกลุ่มนี้อยู่ในทุกอนูของประเทศนี้ในเรื่องสตง.ก็มีในเรื่องประกันสังคมก็มีในเรื่องงบกองทัพก็มี
อือฮึ
ในกลไกบริหารราชการก็มีในกลไกรัฐธรรมนูญก็มี
อือฮึ
ประเทศนี้ใจดำกับประชาชน
ครับ
นะแม้กระทั่งในเงินที่ประชาชนจ่ายเนี่ยประเทศนี้ก็ใจดำกับประชาชน
อืม
ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นไงครับ
อืม